หลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีจิตตานุภาพสูง บำเพ็ญสมณธรรมอย่างเคร่งครัด ในสายพระป่ากรรมฐาน ศิษย์ใหญ่ในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต คาถาที่ท่านเมตตาประสิทธิ์ไว้ เป็นมนตราแห่งความสงบร่มเย็น เกื้อกูลด้วยเมตตาบารมี ช่วยให้ผู้สวดภาวนามีจิตใจผ่องใส เป็นที่รักแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย นำความร่มเย็น ความเมตตา และความเป็นสิริมงคลมาสู่ชีวิต คาถาบทนี้ หากผู้ศรัทธาหมั่นสวดภาวนาเป็นประจำทุกวัน ย่อมก่อให้เกิดเมตตานุภาพ หนุนส่งให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไป เกิดเมตตามหานิยม เจริญด้วยความสุข ความร่มเย็น และความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทั้งยังช่วยให้จิตใจสงบ มีพลังแห่งเมตตาเป็นเกราะคุ้มครองตนและครอบครัว มาเริ่มสวดไปพร้อมกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธะเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธะพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธะเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธะพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธะเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธะพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธะเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธะพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ พุทธเมตัง จิตตัง มะมะ พุทธพุทธานุภาเวนะ ธัมมะ เมตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และบารมีธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย จงคุ้มครองปกปักรักษา ให้ผู้สวดภาวนาคาถาบทนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยทั้งปวง มีจิตใจสงบผ่องใส และเจริญรุ่งเรืองในเส้นทางแห่งธรรมตลอดกาลนาน สาธุ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปเปิดทรัพย์ของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจช่องเราไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมโชคลาภและเปิดทรัพย์ให้กับคุณทุกวันครับ